สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคู่คัก Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Event Fish นะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ตัว Event เนี่ย มันจะมีตอนนี้เปิดมาให้เราสามารถทำได้แล้ว 2 part เนาะมี Unknown Star กับ Star of the Dream นะครับ อันแรกเนี่ยคือเขาจะให้เราไปเก็บเศษ Meteorite นะครับ เวลาเราเก็บ 1 อันเราก็จะได้ Meteor อันเนี้ยนะครับ Fading Star Mite มาเลย 1 อันเนาะซึ่งใน area หนึ่งที่เขาให้เราไปเก็บเนี่ย เพื่อที่เราจะกดรับ Primogem ได้มันจะ require คือ 7 ชิ้นต่อ 1 area เนาะแล้วพอเราเก็บครบ 3 quest เนี่ยมันจะข้ามไป area โซนต่อไปได้ แต่ทีเนี้ยใน area หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ 7 อันครับ มันน่าจะมีประมาณ 20 อันเนาะบวกลบ เห็นมีคนบางคนได้ 21 บางทีก็หากันได้แค่ 19 อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากหรอกนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ย มันมีคนออกมาบอกว่า ห้ามกด teleport นะ แล้วก็ห้ามกดรับรางวัลนะไม่งั้นจะฟาร์มต่อไม่ได้ อันนี้ผมลองเช็คด้วยตัวของผมเองแล้วนะ ไอ้สองปัจจัยนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ สมมุติว่าคุณเคลียร์ area นั้นไปแล้วครบ 7 อันคุณรับ Primogem จนคุณข้ามไป phase 2นะ คือตอนนี้ผมอยู่ phase 2นะเป็น area phase 2คุณก็ยังสามารถกลับไปที่ phase เก่าของคุณแล้วไล่เก็บให้มันครบได้อยู่ดีครับ อันนี้ผมทำกับตัวผมเองแล้ว ผมเช็คกับตัวผมเองแล้วนะ ถ้า ID คุณไม่เป็นอย่างผมก็ขอโทษด้วย แต่ ID ผมเป็นแบบนี้เนาะ ฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็ไล่ๆทำไปก่อนให้มันครบ 7 อันเพื่อเปิด area ต่อไปเลยก็ได้ครับ แค่นั้นเองเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ค่อยกลับมาเก็บให้มันครบ 20 ก็ได้ วิธีเก็บก็ง่ายๆเลยคุณวิ่งมันทั้ง map ทั้งโซนนั่นนะครับ เดี๋ยวมันก็ครบเองแหละนะครับ และทีนี้มันก็จะมีต่อมาคือตัว Meteoric Wave นะครับ อันนี้คือโซน part แรกนะครับ แล้วก็ part ที่ 2 เพิ่งเปิดวันนี้เนาะวันที่ผมอัดคลิปนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่ quest ทำเสร็จแล้วก็ได้ Primogem กับได้ Meteorite ไม่ใช่ Meteorite สิFading Star Mite มาอย่างละ 20 อันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ทำไปให้หมด อันนี้ไม่มีอะไรเป็น quest เฉยๆ ไม่มี reset ไม่มีอะไรครับ แค่เพิ่มโซนใหม่เรื่อยๆนะฮะ ต่อไปก็คืออันใหม่นะครับ อันใหม่ที่เพิ่งมาเนี่ย อันนี้คุณต้องไปทำ quest ปลดล็อกก่อนเนาะ เนื้อหาง่ายๆ คือมันจะให้คุณวิ่งไปแตะไอตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็คุณก็ไปทำมันจะ feel เหมือน leyline เลยครับ พอคุณทำเสร็จมันก็จะให้หินเป็น Fading Star Mite มาขึ้นอยู่กับAR ของตัวละครคุณไม่ใช่ AR ของ ID คุณนะครับ รู้สึกว่า Max จะอยู่ที่ 40 ถ้าคุณ AR 40 แล้วเนี่ย คุณจะได้ Max สูงสุดและที่จะได้ ซึ่งต่อครั้งก็จะได้ประมาณ 40 กว่าก้อนเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ไออันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ คุณควรจะทำทุกวันเลย ตอนนี้คุณเอาเรซินทั้งหมดที่คุณมีนะครับทำให้หมดก่อนเลยนะครับผม ต่อให้คุณทำจนครบเนี่ย quest มันคือ 30 ครั้งใช่ไหม คุณทำจนครบ 30 ครั้ง คุณยังแลกของใน shop ไม่พอเลยครับ ผมแนะนำว่าให้เอาเรซินของคุณเนี่ยมาใช้ที่นี่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอคุณใช้เสร็จแล้ว คุณก็จะได้ Fading Star Mite มานะครับ แล้วคุณก็เอามาแลกที่ Event Shop นะครับ สิ่งที่สำคัญที่ควรจะแลกก่อน ผมแลกหมดไปแล้วนะ คือหนังสือม่วง นะครับ หนังสือฟ้าแล้วก็โมราครับ ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆแล้วกันเทียบจาก AR 45 นะครับ 45 กับ 50 เวลาลง leyline เนี่ยได้เท่ากันนะ พวก leyline น้ำเงินกับ leyline ทองนะครับ leyline เงินเนี่ยจะได้แค่ 60,000 นะครับ เราได้มา 45 หมายความว่าคูณ 11 ไปเหลือเศษ 1 เนาะ คุณจะได้เงินทั้งหมด 110,000 นะครับ จากการลง 1 ครั้ง ซึ่งเทียบกับ leyline คุณได้แค่ 60,000 ซึ่งแม่งเกือบ 2 เท่าไง แม่งเยอะมากสำหรับโมล่านะครับ ควรแลกนะครับ ฮีโร่วิสก็เหมือนกัน อันนี้นะครับ เวลาคุณลงคุณได้ประมาณ 5 แล้วก็มีสีฟ้าซึ่งมารวมเป็นสีม่วงได้อีก 1 ก็เป็นประมาณ 6 แต่ว่าคุณใช้เวลาคุณลงครั้งเนี่ยคุณได้ 11 เล่ม ก็คือเกือบ 2 เท่าเหมือนกันนะครับ หนังสือฟ้าก็เหมือนกันครับ rate มันเท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าหนังสือฟ้า 4 เล่มมันจะเท่ากับหนังสือม่วง 1 เล่มนะครับ ซึ่งมันก็พอดีกันเป๊ะๆเลยนะครับ ฉะนั้นคุณจะต้องแลกตัว EXP Book แล้วก็โมล่าให้หมด ส่วนอันนี้ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เหลือค่อยมาว่ากัน แต่จริงอันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมนับให้แล้วกัน 45 คูณกับก็ 22,500 ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็จริงๆมันไปลง leyline ธรรมดาคุ้มกว่านะครับ ก็แปะไว้ก่อน <laughs> และทีนี้ต่อมาคือพวกหิน พวกนี้เนี่ยบางคนมันบอกว่ามันไม่สำคัญ จริง ๆ แล้วมันสำคัญนะครับ สมมติว่าคุณปั้นตัวละครมาสิ่งที่คุณขาดจริงๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันมักจะไม่ใช่ไอตัว essence จากตัวธาตุนั้นๆหรอก มันมักจะเป็นไอพวกหินธาตุนี่แหละครับ ถ้าคุณปั้นไปถึงสูงๆแล้วคุณปั้นธาตุนั้นหลายๆตัวเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องแลกจริง แต่เอาเป็นว่าคุณเอาไว้มาแลกสุดท้ายแล้วกันนะครับ เวลาที่ใช้ในการทำแล้วก็สามารถแลกทั้งหมดได้ยกเว้นโมล่าอันนี้ที่มันแลกได้ไม่จำกัดเนาะมีคนคำนวณไว้แล้วมันจะอยู่ประมาณ 4 วันครับ ถ้าคุณฟาร์มใน AR 40 ครบ 4 วันนะครับ คุณก็จะได้ครบหมด Everything Jingle Bell ตรงนี้เลยนะครับ ยกเว้นตัวโมล่านะที่คุณโมล่า1เนี่ยที่คุณจะได้ไม่ครบนะครับ แค่ 4 วัน ก็ช่วงนี้ 4 วันก็มาลงนี้ก่อนเลยนะครับ ให้มันเรียบร้อย ส่วนอันนี้ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวยังไงเปิดแล้วผมมาทำคลิปให้ทีหนึ่ง ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว Meteorite ก่อนหนึ่งรอบ ไอตัวที่ใช้เรซินนะครับอ้อลืมบอกไปเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้เนาะ4จุด Meteorite Strike Zone เนี่ยนะครับ พอเวลาเราเคลียร์ไปเสร็จปุ๊บมันก็จะหายไปเนาะของแต่ละโซน พอเราเคลียร์ครบเวลาเรากดมาครั้งเนี่ยมันจะมี 4 โซนเนาะ พอเราเคลียร์ครบ 4 โซนเสร็จเนี่ยให้เรากลับมาหาโมนาที่อยู่ตรง warp นี้นะครับ คุณจะเจอโมนาก็ต่อเมื่อคุณทำ quest เพื่อปลดล็อกไออีเวนต์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ คุณถึงจะเจอโมนาตรงนี้ได้ คุณก็แค่กลับมาคุยกับโมนาครับ โมนาก็จะเหมือนเช็คนั่นนี่นู่นแล้วก็จะ spawn มาให้เราใหม่ด้วย มันจะเปลี่ยน area ไป มันจะไม่ใช่ area เดิมนี่แหละ วันนี้ผมลอง reset ไป 2 รอบแล้ว รอบที่ 3 ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะรีได้เรื่อยๆนะ เต็มที่อาจจะครบทุกโซน area ของ map ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่มีทางใช้กันจนครบหรอกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปลองฟาร์มให้ดูหนึ่งรอบนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับพอเวลาเราเข้าไปฟาร์มเข้าไปคลิกเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ โอเคตัวเลือกก็จะมี3อันนี่นะครับ ก็ให้เราเลือกอันสูงสุดที่เราทำได้เนาะเราจะได้45ชิ้นนะครับ แล้วก็เรื่องเวลาเราไปฟาร์มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโลกของคนที่คุณไปนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณเอาเพื่อนที่ AR 45 มาแต่ว่าตัวคุณเอง AR แค่30คุณก็จะมาได้แค่30นะครับคุณก็จะมาถึงตัว45ไม่ได้นะครับแล้วกด start เลยนะครับวิธีเล่นคือคุณต้องฆ่า monster ให้ตายนะครับแต่ คุณห้ามไปยืนนอกวงนะครับไม่งั้นตัว เกจของคุณจะลดลงนะครับ เฮ้ยมัน bug ฟันไม่เข้า ไม่แปลกมากเลยทำไม damage มันเหมือนหายไป เนี่ยนะครับคุณอย่าไปยืนข้างนอกถ้าคุณยืนข้างนอกปุ๊บเนี่ย เวลาสมมติว่าคุณมีเกจแล้วครับมันจะลดเดี๋ยวผมไปยืนให้ดูแป๊บหนึ่ง รอตัวนี้ตายก่อน เฮ้ยทำไม damage physical ไม่เข้า bug อ๋อมันติดสายฟ้าอยู่แล้วไม่ใช่เนี่ยมันติดไฟ ก็ชิงผม bug ฮะ เนี่ยคุณมีเกจแล้วถูกไหมครับถ้าคุณไปยืนข้างนอกปุ๊บ เดี๋ยวเกจคุณจะลดดูนะเห็นไหมเกจคุณจะลดแล้วฉะนั้นคุณต้องยืนในวงนะครับแต่ว่า monster คุณจะฆ่าตายข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดินมาตี
Teamwork is dreamwork. Speed of light.
เนี่ย bug อ่ะ
The chase.
ทำไม bug อ่ะ โอ้ยแล้วผม เคยชิงเป็น main DPS ผมด้วยหยาบโลแล้วทีนี้โอ้ตาย ไม่มีตัวเคลียร์โล่ด้วยชีวิตนี้ฉันมีแต่หมานำสงสัยตัวดันมันมีเขียนไว้ว่าการ physical หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าฟันไม่เข้าเลย อันนี้ทีมผมไม่พร้อมว่ะเดี๋ยวนะ ทีมผมไม่พร้อมว่ะ เดี๋ยว ออกไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผม warp ออกก่อน ทีมไม่พร้อมจัด ไม่หายด้วย ไม่เป็นไร warp ไปที่อื่นเลยผมต้องไปเปลี่ยนทีมก่อนทีมนี้มาไม่ได้ครับ <laughs> คลิปยาวเลยทีนี้ เอาใหม่ เฮ้ยไม่ใช่ตีนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ได้แหละไม่เป็นไร โอเค ไปใหม่ <laughs> อ่ะ โอเค เมื่อกี้มัน bug เลยแหละคือฉีกผมฟันไม่เข้าด้วยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน
Teamwork is dreamwork.
เนี่ยไม่ bug ก็มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนหน้านี้มัน bug ไม่รู้เมื่อกี้ bug อะไรโอ้โห damage ตีไม่เข้าเลยครับ มา จริงมันไม่ยากนะมันไม่ยากเมื่อกี้นี้มันเหมือนมัน bug อะครับ damage มันไม่เข้าไม่รู้มันเกิดจากอะไรเหมือนกัน โอเค เสร็จ quest นะครับ พอเสร็จปุ๊บกูก็กดอีกรอบหนึ่งเหมือน leyline เลยครับ หมด <laughs> เดี๋ยวผมใช้ฟาจาเลซินก็ได้ โอเค พอคุณกดรับปุ๊บ คุณไม่ต้องเก็บของนะครับ แล้วคุณก็จะได้ Fading Star Mite เลย ที่ AR 40 นะ คุณจะได้ 45 ก้อนนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในตัว shop ของอีเวนต์เลยนะครับ คุณสามารถเช็คจำนวนได้ที่ shop ของอีเวนต์เนาะ แล้วคุณก็มาเลือกสรรของที่คุณต้องการได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะหายไป 1 จุด เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเหลืออีก 3 จุดนะครับ ตอน1 area มันจะมี 4 จุดเนาะ แล้วคุณก็ถ้าอยาก reset พอคุณเคลียร์เสร็จหมดแล้ว คุณก็กลับไปคุยกับโมนาครับ นี่ โอเค พอคุณกลับมาคุยกับโมนาเสร็จปุ๊บ มันก็จะ reset ให้คุณนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมไม่รู้ reset ป่ะนะ เพราะผมเพิ่งเคลียร์ไปแค่อันเดียวนะครับ นะครับเขาก็จะบอกจุดเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรเพราะว่ามันยังไม่ reset ถ้าเกิดว่าครบหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วนะครับ มาคุยกับโมนาเขาจะ reset ให้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกำลังเริ่มทำช่อง แล้วก็กำลังรีบทำตัวละครชายให้เสร็จอยู่นะครับ จะมาแนะนำการเล่นชายเป็น sub DPS นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับ